ครับท่านผู้ชมครับเกษตรกรต้องการให้คุ้มทุนแต่ในเมื่อมันไม่คุ้มทุนตอนนี้หยุดเลย
อ่าใช้ไปแล้วไม่คุ้ม ก็เลยหยุดไปก่อนหยุดเลยหยุดหยุดใช้ก่อนเลย
ครับ แต่วันนี้หลังจากที่ฟังข้อมูลของโกลฟีดนะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเกาหลีใต้
อ่า อ่าครับก็เลย
นะครับ
เอ่อเห็นดรคุยออกรายการหวัดดีผมก็เลยลองดูใหม่
ลองดูนะฮะ
อ่าอ่าลองลองลองดู
นี่แหละครับเป็นวิสัยทัศน์ของเกษตรกรที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล
เออ เออลองลอง
เราไม่ได้มาหลอกกันจริงไหมพี่อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าล็อตแรกเนี่ยพี่สมพงษ์ลงกี่กระสอบนะฮะ
ซื้อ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 มาเยอะล็อตแรกเลย
เชิญครับพี่ อ่ะ
ล็อต
เชิญเลยฮะ
อ๋อชุดนี้ว่าอ๋อชุดนี้ว่าล็อตนี้ผมลองดูที่สิบกระสอบ
เนี่ยล็อตนี้ล็อตนี้ อ่าอันนี้ก็คือเท่าไหร่ฮะ สิบกระสอบ
อ่าสิบกระสอบ
พี่เป็นคนสั่ง และใครเป็นคนจ่ายตังค์ คนนี้ใช่ไหม <laughs> อ้าวโอเคคุณจอยครับ คุณจอย หลังจากที่ได้ฟังพ่อปรึกษากับด็อกเตอร์แล้วเนี่ย ตอนแรกก็ไม่อยากจะสั่งใช่ไหม
ค่ะ
น้ำเสียงอะมันเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าพองวดที่ใช้ไปมันได้ไม่คุ้มทุนนะคะก็เลยไม่อยากใช้ต่อ
ถูก ถูกต้องเห็นไหมฮะเกษตรกรถ้าเขาใช้แล้วไม่คุ้มทุนเขาก็ไม่อยากใช้ นะครับแต่วันนี้ปรากฏว่าโกลฟีดด็อกเตอร์คุยกับน้องจอยว่าไง
ว่า เออมันจะ ประสิทธิภาพมันจะดีกว่าชุดก่อนที่เคยสั่งหา
ใช่ครับ
แล้วก็รับประกัน
อืม
สินค้าว่าได้ผลชัวร์
ได้ผลชัวร์นะเราไปดูก่อนว่าน้องหมูของเราเป็นเป็นยังไงบ้างนะฮะในลักษณะนี้ที่น้องจอยถืออยู่นี่ ก็คือโกลฟีด นะครับหนึ่งกิโล สามารถผสมหัวอาหารได้สามร้อยกิโล นะครับ
หนึ่งกับสาม
เพราะฉะนั้นหนึ่งกระสอบเนี่ยผสมหัวอาหารได้หกตันนะครับท่านผู้ชมครับ ใช้เถอะครับ แล้วเรามาช่วยกันพิสูจน์ให้ทั่วประเทศไทยว่าโกลฟีดคุณภาพของเขาดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูน้องหมูพร้อมๆกันครับ